มันโกนคืออะไร
มันปวดค่ะหลวงพ่อ ปวดมากมาแล้วบวมอืดเลยหัวเข่าอะค่ะ แล้วตรงนี้ก็ปวดแล้วในท้องมันก็แน่นข้าวก็ไม่อยากกินเลยพักนี้ตั้งเป็นสิบกว่าวันแล้วมั้ง
เจ็บเพิ่มขึ้นเท่าเดิมน้อยลง
ในท้องมันเหมือนมันจะเพิ่มค่ะหลวงพ่อ
ในท้องเหรอ
ค่ะ ตอนแรกมันดีขึ้นไปถ้าเกิดมาให้หลวงพ่อทำผิดคือแบบเหมือนพ่ออะไรนะพ่อไอ้นั้นเขาหายไปแล้วค่ะ เขาก็ว่าเขาบอกทำไมไม่ไปหาหลวงพ่อให้ทำอีกนะ แล้วถึงก็ดีขึ้นไปวันที่หลวงพ่อทำให้ไปอะ
เพียอ่ะอ่ะ ไหนตรงไหน
ที่ในท้องอะหลวงพ่อเป็นที่ในท้องมากมันจะนูนแล้วมันจะ
วิญญาณเอ้ย
เคลื่อนไปค่ะหลวงพ่อมันจะเคลื่อนตลอด จะย้ายที่ไปแล้วมันจะมานูนแล้วเราก็จะเจ็บ เข่าก็ปวดอยู่ตรงเนี้ยค่ะเนี่ยมันจะแทงเหมือนอะไรไม่รู้แทงเราตลอด เราก็จะงอเข่าไม่ได้ค่ะหลวงพ่อ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมังสัพเพสังฆติมังสังฆติมังบุญตุเดิมขึ้นมา ดวงวิญญาณทั้งหลายที่อยู่ในร่างนี้ได้บุญได้กุศลแล้วหายเจ็บหายปวดหายทุกข์หายทรมานหายโศกหายเศร้า ใครที่ผูกไว้มัดไว้ใครที่สะกดไว้ใครที่เสกไว้ ใครที่ทำอาถรรพ์ไว้ขอให้หลุดสลายคลายหายออกให้หมดให้สิ้น อย่าได้มีอะไรผูกติดเลยขอให้โล่งโปร่งเบาสบายนะการบัดนี้เถิน ไปดีกว่า ฮัลโหล มิสเตอร์ฝรั่งมาอีกกูไม่ต้อง
มาเอาเรือครับ
เรือเหรอ
ใช่
ฝรั่งเอาเรือ
เอาสองแล้วก็บูชาอีกสองเป็นสี่
ใครเหรอ
เรือของ
เรือที่ไปแม่กุยเหรอ
อีก ใช่ครับ
อ้าวขอให้เบาหายคลายดการบัดนี้ วิญญาณเอ้ย ออกจากร่างนี้ไปได้แล้ว คลายหายด้วยเถิน ฝั่งไหนอีก
ตรงนี้ค่ะหลวงพ่อ
โอพุทโธสมัยใครที่โมโมสมัยโมโมสมัยพุทโธเพื่อสมุทโธ บุญใดที่หลวงพ่อมีขอให้ ดวงวิญญาณได้บุญได้กุศลแล้วหายเจ็บหายปวดหายทุกข์หายทรมานหายหิวหายหายหายกระหายหายจากความมืดบอดหายจากความหลุดหายหายเดินเดินเดินพุทธังหายทำไมอ่าเรียบร้อยเอาท้องมา อิติปริสาริมิตายุโตวัญญโตอิติวิโสเจโน มยตุภูนโตอิทาสันสิเนขมปัญญาคันติตัจจาทิทานาเมตตาอุเบกขายโว ขานันตติสีสตุยถาคุงขันสุตังมานาเทนะปฏิทัตุบรังสุหานุนาเทนะวิตุโสตังเตตุ อิติปิงตาตุมันตาตุรุมิโตเจวเจอันตุภะโตอิทาสันติเนขมปัญญาคันติตัจจาทิทาโว คันตติสีสตุยถาคุงขันสุตังมานาเทนะปฏิทัตุบรังสุหานุมาเทนะติตา ที่โสที่ตังมันเตเสโตอิติมันสานุมันตาตุวัตุมิโตเจนะมะยุตุโหโต อิทาสันติเนขมปัญญาคันติตัจจาทิโต ยถาคุงขันสุตังมานาเทนะปฏิทัตุบรังสุหานุมาเทนะอิติโสตังมันเตเสโตโต เอาขอให้หายเอาบุญขอให้หายจริง อ้าว ไม่ได้ เนี่ย
ก็นิดหน่อยค่ะ รู้แค่นี้ค่ะ
วางไว้
มันเป็นอยู่
ระวัง
วาง
จงดูจงดูจงดู สัพพะวจรุตังเวโสมตังอุทังยมาสาตัง หาสาตังมนุตังปัญญาตังภะคะวะตุตังอุจุนังวันตัง สัพพะวจรุตังเวโสมตังตังยมาสาตังหาสาตังมนุหะ ปัญจวุธาภะคะวะกาอุจุนังวิจุนังวันตังหาสัพพะวจรุตังเวโสวันตังยมาสาตังตังปัญจวุธาภะคะวะกาอุจุนังวิจุนังหาสัพพะวจรุตังเวโสวันตังยมาสาตังปัญจวุธาภะคะวะกาอุจุนัง สัพพะวะตุตังเวโสวันตังยมาสาตังปัญจวุธาภะคะวะกาอุจุนัง สัพพะวะตุตังเวโสวันตังยมาสาตังปัญจวุธาภะคะวะกาอุจุนัง อ้าวจะได้ จะได้ ว่ามา
ค่ะ ลูกรีบไปกินข้าวค่ะ ก็เลยยังไม่ได้จิ้มค่ะ
จะจะตรงลงจะทำอะไรเหรอ
จะจิ้ม
ค่ะ ให้หลวงพ่อให้ทำให้หน่อยค่ะ มันปวดทั้งนั้นเมื่อวานก็ปวดท้องค่ะ
ปวดตรงไหน
เมื่อวานนี้หนูปวดท้องเลยไปนอนตอนภาคบ่ายเลยค่ะ
วันพระวันพระ
ค่ะ
แล้วไงต่อ
แล้วตอนนี้ก็คือปวดในกระดูกตามแขนแล้วก็ตามเข่านี่แหละค่ะ
ตอนนี้เหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้ปวดตรงไหนมากที่สุด
แขนค่ะ แขน ซ้ายและแขนขวาเนี่ยค่ะ
เดี๋ยว อ้าววิญญาณเอ๋ย รับบุญรับกุศลแล้วหายเจ็บหายปวดหายทุกข์หายทรมาน อย่าได้ อยู่ในเนื้อในตัวอยู่ในกระดูกอยู่ในเอ็นอยู่ ใน เลือดในหนังใดๆทั้งสิ้นได้บุญได้กุศลแล้วเตรียมตัวได้ ไปเกิดในภพภูมิที่ดีด้วยเถิดอย่าไปเกาะอย่าไปเกี่ยวเอาบุญหลวงพ่อไปบุญใดที่ได้สร้างมา วานบำเพ็ญเพียร ได้ประพฤติปฏิบัติมาบารมีได้สะสมมาขอให้ดวงวิญญาณที่เกี่ยวข้องในร่างนี้ได้มีส่วนแห่งบุญกุศลพุทธังหายธัมมังหายพุทธัง คลายธัมมังคลายสังฆังคลายหายคลายออกจาก ความเจ็บความปวดด้วยเถิด อ่ะไปได้มีตรงไหนอีก
อืมตรงอย่างนี้ค่ะ เออ
วิญญาณเอ้ยเอาบุญกุศลแล้ว ได้บุญได้กุศลแล้ว หายเจ็บหายปวดออกจากร่างนี้ไปได้แล้วไป ไปได้แล้ว เอาบุญหลวงพ่อไปหมดเวรหมดกรรมแล้ว พุทธังคายตมังไง อิติปะระมีสาอิติสัพพัญญูตาอิติโพธิมุมุนโต อิติวิสุจเตนะโมอายันตโกนโตอิทาคามสีเนขมะปัญญาวเรกันติตจาริธานายุโว ข้านังตาสีเทเสโตยถาคุงคาโสตัมมะเลตานังบาลิตาตุบังทุหาวะเจนะวิโนวิจุตมันเจโต อิติวินตายุโตอิติพุทธิโสเรโนอายันตโกนโตอิทาคามสีเนขมะปัญญากันติ ยถายุโวสัพพติสุโตยถาคุงคา พุทธังสลายธรรมังสลาย สังฆังสลายพุทธังคลายธรรมังคลายสังฆังคลายหายคลายออกจากวันนี้เถิด อ่ะเบา อืม
เข่าเข่าค่ะหลวงพ่อจะไม่หายสักทีเข่านี่
เอาเหรอ
ค่ะ นั่งแล้วพอลุกนี่
เอาบุญไปออกจากร่างนี้ไปได้แล้วไป อืมไม่ได้ เอาว่ามา